สวัสดีค่ะ วันนี้จะชวนมาทำครองแครงฟักทองกะทิสด สูตรนี้แป้งนุ่มหนึบหนับ กะทิเข้มข้นหอมมันหวานกำลังดี อร่อยลงตัวมากเลยนะคะ ก่อนไปรับชม ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ ไปดูกันเลยค่ะ ในขั้นตอนแรกเราก็จะนำฟักทองที่หั่นชิ้นไปต้มกันก่อนค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็ให้ตั้งหม้อ จากนั้นก็ใส่น้ำเปล่า ใส่ฟักทองที่หั่นชิ้น ใบเตย เสร็จแล้วก็ให้เราเปิดไฟได้เลยค่ะ ในขั้นตอนนี้เราจะใช้เป็นไฟกลางนะ เสร็จแล้วในขั้นตอนนี้เราก็จะใช้เวลาต้มฟักทอง สิบห้า นาทีค่ะ ในช่วงที่เราให้ฟักทองเปื่อยเราก็จะมาเตรียมในส่วนที่เป็นแป้งมันไว้รอกันเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ต้มฟักทองครบเวลาแล้วนะคะ ก็จะสังเกตว่าฟักทองของเราเปื่อยดีแล้ว จากนั้นเราก็จะนำไปผสมกับแป้งมันกันเลย ส่วนในขั้นตอนนี้เราก็จะทำแป้งให้เป็นหลุมตรงกลางก่อนนะ จากนั้นก็ตักเนื้อฟักทองใส่ลงไปผสมกับแป้งมันค่ะ ในขั้นตอนนี้เราจะใช้เฉพาะเนื้อฟักทองนะ ส่วนการใช้ฟักทองผสมกับแป้งมัน ควรที่จะใช้เป็นฟักทองที่ร้อนจัดเท่านั้นนะคะ อย่าใช้ฟักทองที่อุ่นหรือฟักทองที่เย็นตัวแล้ว เพราะจะทำให้ตัวแป้งไม่จับตัวกันค่ะ เสร็จแล้วในขั้นตอนนี้เราก็จะใช้ไม้พาย กดบี้ฟักทองให้ละเอียดดีเลยค่ะ ส่วนในขั้นตอนนี้แป้งยังมีลักษณะที่ร้อนอยู่นะ เราก็จะใช้ไม้พายในการบี้เพื่อให้ฟักทองละเอียดค่ะ ส่วนในขั้นตอนนี้เราก็จะใช้ไม้พายนะคะ ในการคนผสมแป้ง ไปจนกว่าจะเริ่มอุ่น เริ่มที่จะใช้มือนวดได้ค่ะ ตอนนี้แป้งของเราก็เริ่มอุ่นเริ่มที่จะใช้มือนวดได้แล้วนะคะ เราก็จะเปลี่ยนมาใช้เป็นมือนวดค่ะ ในขั้นตอนนี้เราก็จะใช้มือนะคะ นวดไปจนกว่าแป้งจะเนียนเข้าเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ ส่วนในขั้นตอนนี้ขอแนะนำนะคะ ถ้าเรานวดแป้งไปแล้วแป้งมีลักษณะที่แฉะก็สามารถเติมแป้งมันลงไปได้นะ หรือถ้าแป้งแห้งเกินไป ก็สามารถทยอยเติมน้ำร้อนลงไปผสมได้ค่ะ ส่วนในขั้นตอนนี้เราขอตัวนวดไปจนกว่าแป้งจะเนียนเข้าเป็นเนื้อเดียวกันนี้นะคะ ตอนนี้เราก็ได้นวดแป้งจนเนียนเข้าเป็นเนื้อเดียวกันนี้แล้วนะคะ ลักษณะแป้งก็จะประมาณนี้เลย ส่วนในขั้นตอนนี้แป้งของเราก็ไม่แฉะเกินไปแล้วก็ไม่แห้งเกินไปนะ เราจะพักแป้งของเราไว้ สิบห้า นาทีค่ะ เพื่อให้แป้งได้อิ่มน้ำ ในขั้นตอนนี้ก็ให้หาภาชนะมาปิดไว้ด้วยนะ ในระหว่างที่เราพักแป้งนะคะ เราก็จะมาทำในส่วนที่เป็นน้ำกะทิกันก่อนค่ะ ในขั้นตอนต่อไปก็ให้เราตั้งหม้อ ในขั้นตอนนี้ยังไม่ได้เปิดไฟนะ จากนั้นก็ใส่เป็นหัวกะทิลงไปค่ะ ในส่วนของกะทิเราใช้เป็นกะทิคั้นสดนะ ถ้าใครไม่มีก็สามารถใช้เป็นกะทิกล่องสำเร็จได้เลยค่ะ ต่อไปก็ให้ใส่น้ำตาล ในขั้นตอนนี้เราจะใช้เป็นน้ำตาลทรายขาว ใครจะใช้เป็นน้ำตาลอย่างอื่นก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่ใบเตย ลงไปต้มรวมกันเพื่อเพิ่มความหอมนะ ต่อไปก็ใส่เกลือ ในขั้นตอนนี้เราจะใส่เกลือลงไปเล็กน้อยนะ เพื่อให้น้ำกะทิของเรามีความกลมกล่อมค่ะ เสร็จแล้วในขั้นตอนนี้เราก็จะเปิดไฟเลยนะ เราจะใช้เป็นไฟอ่อนค่ะ ในขั้นตอนนี้อย่าใช้ไฟแรงนะ เพราะเราไม่ต้องการให้กะทิแตกมันค่ะ พอเปิดไฟเสร็จแล้วในขั้นตอนนี้เราก็จะใช้ไม้พายนะคะ คนเพื่อให้ตัวน้ำตาลทรายละลายดีค่ะ ส่วนระยะเวลาในการต้มกะทินะคะ เราจะไม่ใช้เวลานานค่ะ เอาแค่พอเดือดขอบหม้อก็พอนะ ในขั้นตอนนี้เราก็ได้คนมาจนน้ำกะทิของเราเดือดขอบหม้อแบบนี้แล้วค่ะ เสร็จแล้วในขั้นตอนนี้เราก็จะปิดแก๊สนะ แล้วก็คนเล็กน้อยเพื่อให้น้ำกะทิของเราได้คลายร้อนค่ะ คนเสร็จแล้วเราก็จะปิดฝาหม้อนะคะ แล้วก็ยกออกไปพักไว้ให้คลายร้อน ในขั้นตอนนี้การที่เราปิดฝา ก็จะช่วยทำให้น้ำกะทิของเรามีความหอมจากกลิ่นใบเตยค่ะ ตอนนี้เราก็ได้พักแป้งครบเวลาแล้วนะคะ ต่อไปค่ะเราก็จะมานวดแป้งเพื่อให้แป้งของเราคลายตัวดีนะ ในขั้นตอนนี้ไม่ต้องใช้เวลานวดนานค่ะ ก่อนที่เราจะมากดตัวครองแครงนะคะ เราก็จะโรยแป้งมันบางๆ เพื่อไม่ให้แป้งติดภาชนะนะ ในขั้นตอนนี้เราก็จะใช้เป็นแป้งมันค่ะ แล้วก็ทาลงไปที่พิมพ์ด้วยนะ เพื่อกันตัวแป้งติดค่ะ ต่อไปก็ให้เราปั้นแป้งให้เป็นลักษณะทรงกลมค่ะ ในขั้นตอนนี้ก็ให้ปั้นชิ้นขนาดตามต้องการเลยนะ แต่ขอแนะนำนะคะ ให้ปั้นชิ้นเล็กไว้จะดีค่ะ เพราะเวลาทานจะได้ทานง่าย ส่วนขนาดชิ้นแป้งของเราก็จะประมาณนี้นะ ในขั้นตอนต่อไปเราก็จะกดตัวครองแครงให้ดูค่ะ ในขั้นตอนนี้ก็ให้ดูตามได้เลยนะ หยิบก้อนแป้งของเราค่ะ กดลงไปที่พิมพ์ แล้วก็ม้วนไปข้างหน้าแบบนี้นะคะ ก็เสร็จง่ายได้ค่ะ ส่วนในขั้นตอนนี้นะ เราไม่ต้องโรยแป้งมันบ่อยค่ะ ก็ให้เรากดตัวครองแครงไปเรื่อยๆนะคะ พอตัวครองแครงเริ่มติดพิมพ์ แล้วค่อยทาแป้งมันบางๆที่พิมพ์นะ ส่วนในขั้นตอนนี้เดี๋ยวเราจะทำไปจนกว่าแป้งจะหมดค่ะ ตอนนี้เราก็ได้กดตัวครองแครงเสร็จแล้วนะคะ ลักษณะที่ได้ก็จะประมาณนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำครองแครงไปต้มกันเลยค่ะ ส่วนในขั้นตอนนี้นะก็ให้เราตั้งน้ำแล้วก็ใส่ใบเตยลงไปต้มรวมกันเพื่อเพิ่มความหอมค่ะ จากนั้นก็ให้เปิดไฟ ในขั้นตอนนี้เราจะใช้เป็นไฟแรงนะ แล้วก็รอจนกว่าน้ำจะร้อนเดือดขึ้นมาค่ะ ในช่วงที่รอให้น้ำเดือดนะคะ เราก็จะมาเตรียมในส่วนที่เป็นน้ำเปล่า ไว้สำหรับแช่ตัวครองแครงค่ะ ในขั้นตอนวันนี้เราใช้เป็นน้ำเปล่าธรรมดานะ ใครจะใช้เป็นน้ำเย็นจัดก็ได้ค่ะ เอาตามสะดวกที่เรามีเลยนะ ส่วนของเราก็จะใช้เป็นน้ำเปล่าธรรมดาค่ะ เพราะว่าต้องการให้ตัวครองแครงมีความนุ่มหนึบหนับนะ ตอนนี้เราก็ได้ต้มน้ำมาจนร้อนเดือดนี้แล้วนะ ในขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำแป้งครองแครงลงไปต้มกันเลยค่ะ พอเราใส่ลงไปเสร็จแล้วในขั้นตอนนี้ก็ให้เราคนเล็กน้อย เพื่อไม่ให้ตัวครองแครงติดก้นหม้อค่ะ คนเสร็จแล้วในขั้นตอนนี้ก็ให้เราต้มต่อไปจนกว่าครองแครงของเราจะลอยตัวขึ้นมานะ ส่วนในขั้นตอนนี้แนะนำเลยค่ะ ถ้าน้ำไม่ร้อนจัดอย่าใส่แป้งลงไปต้มเด็ดขาด เพราะจะทำให้ตัวแป้งครองแครงเละนะ ตอนนี้เราก็ได้ต้มจนตัวแป้งครองแครงลอยตัวขึ้นมาแบบนี้แล้วนะคะ ก็แสดงว่าครองแครงของเราเริ่มสุกแล้วค่ะ แต่ยังไม่สุกดีนะ ในขั้นตอนนี้ก็ให้เราคนก่อนค่ะ เพื่อเป็นการกลับด้านแป้ง ทำแบบนี้แป้งของเราจะได้สุกเสมอกันดีค่ะ พอคนเสร็จแล้วในขั้นตอนนี้ก็ให้เราต้มต่อไปอีกสองนาที เพื่อให้แป้งของเราสุกดีนะ ตอนนี้เราก็ได้ต้มแป้งครบสองนาทีแล้วค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะตักตัวแป้งขึ้นมานะ ในขั้นตอนนี้ก็จะสังเกตว่าแป้งของเรามีความใสเงาแบบนี้เลย ก็แสดงว่าแป้งของเราสุกดีแล้วค่ะ เสร็จแล้วในขั้นตอนนี้เราก็จะเทแป้งครองแครงลงไปแช่ไว้ในน้ำเปล่าค่ะ ในขั้นตอนนี้เราจะใช้เวลาแช่อยู่ที่ สิบห้า นาทีนะ เพื่อให้แป้งของเราได้อิ่มน้ำค่ะ ทำแบบนี้เวลาเรานำไปทำขนมหวาน ตัวครองแครงของเราก็จะไม่อืดค่ะ ตอนนี้เราก็ได้แช่แป้งครองแครงของเราครบเวลาแล้วนะคะ เสร็จแล้วในขั้นตอนต่อไปเราก็จะตักตัวครองแครงขึ้นไปพักไว้ให้สะเด็ดน้ำค่ะ ตอนนี้ครองแครงก็ได้สะเด็ดน้ำดีแล้วค่ะ ต่อไปเราก็จะนำกะทิที่เราพักไว้จนเย็นตัวดีแล้ว มาเทผสมเลย ในขั้นตอนนี้ก็ให้เราคนผสม เพื่อให้ตัวครองแครงและก็น้ำกะทิได้เข้ากันดีค่ะ เสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาตักเสิร์ฟกันเลยค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟค่ะสำหรับเมนูครองแครงฟักทอง ในขั้นตอนนี้ใครจะนำงาขาวคั่วสุกมาใส่ก็ได้นะคะ ครองแครงฟักทองกะทิสดของเราก็อร่อยมากค่ะ ตัวแป้งมีความหนึบหนับ ส่วนน้ำกะทิมีความเข้มข้นหอมมันหวานกำลังดี ส่วนใครที่ชอบงาขาวคั่วสุกก็สามารถนำมาใส่ได้เลยนะ และในส่วนของรสชาติความหวานใครที่ชอบหวานมากกว่านี้ก็สามารถปรับได้ตามความชอบค่ะ ส่วนในวันนี้เราก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้นะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ